จ้ะ พ่อใหญ่หมอโทรมาให้ไปด่วนนะคะ ไปแล้ว มื้อนี้เทิงมีลมจ้ะ แล้วก็เลยจะไปก่อนเวลาจัก 2 ชั่วโมงนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ มื้อนี้มันลมมันลื่นจ้ะ ถนนลื่นเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะคะเนาะ ตอนนี้กะพ่อใหญ่กะไปแล้วจ้ะ ออกเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ พอดีว่าหมอเพิ่นโทรมานะคะ ประมาณชั่วโมงที่แล้วเนาะ โทรมาบอกว่าหมอเขาเพิ่งจะเห็นใบส่งโตของลาวนะคะ มื้อนี้เนาะ ที่จริงอะ เขาควรจะนัดไปตรวจตั้งแต่วันที่ 15 แล้ว ว่าซั่นว่าหมอว่าจั่งซี้นะคะ เพราะวันที่ 14 นะคะ ลาวไปส่องกล้องนะ ส่องกล้อง บัดทีนี้หมอเลยบอกว่าหมอจะส่งเรื่องส่งโตลาวนะคะ ไปแผนกอัลตราซาวด์นะคะ กับแผนกเอ็กซเรย์นะคะ ให้ไปทำการอัลตราซาวด์กับเอ็กซเรย์ด่วนจั่งซี้นะคะ แล้ววันที่ 15 ลาวก็รอเนาะ รอ บ่เห็นผู้ใดคอนเฟิร์มมาจั่งซี้ค่ะ บ่เห็นผู้ใดโทรหาลาวจั่งซี้ค่ะ วันที่ 16 ลาวก็เห็นเงียบๆ ไปอยู่นะคะ บัดมื้อนี้หมอโทรมาหว่างนี่ล่ะ โทรมาบอกว่า ฉันเพิ่งจะเห็นใบส่งตัวของเธอ ว่าซั่นว่า เขาก็เลยถามว่า ไอ้มื้อนี้น่ะ เป็นไปได้บ่ที่ลาวสะดวกบ่นะคะ ที่ลาวจะเดินทางไปทำการอัลตราซาวด์แล้วก็เอ็กซเรย์นะคะ สองอย่างนะ ในมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้ามันติดเสาร์อาทิตย์แล้วมันก็สิโดนนะคะ มันสิรอโดนเนาะ ลาวก็ว่า ลาวว่าลาวโอเค ลาวว่าจั่งซี้ ลาวสามารถเดินทางได้ภายในมื้อนี้นะคะ เขาเลยถามลาวว่า ลาวได้กินอาหารอิหยังไปแหน่ในเช้ามื้อนี้นะคะ พ่อใหญ่ลาวบอกว่ากินแค่โยเกิร์ตแล้วก็กาแฟแก้วหนึ่ง ว่าซั่นว่านะคะ เขาก็เลยว่า แล้วเมื่อวานลาวกินหยังจั่งซี้ ลาวก็บอกว่าลาวกินเป็นซุปนะคะ ซุปเนาะ ซุปบรอกโคลีนะคะ เขาก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวเขานัดเวลานะคะ ให้ไปนะคะ ทำการอัลตราซาวด์แล้วก็เอ็กซเรย์เข้าอุโมงค์นั่นล่ะค่ะ ภายในมื้อนี้เลยเนาะ แล้วจั่งใดตีก็จะมาอัปเดตให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าผลเอ็กซเรย์เป็นจั่งใดจั่งซี้ค่ะ ตีจะเว้าสู่พี่น้องเราฟังนะคะ ผู้ที่ติดตามข่าวคราวเนาะ แล้วก็เป็นห่วงให้กำลังใจนะคะ
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ไปหาหมอมาเนาะ ไปซื้อผักให้เมียจ้ะ ทั้งหมดนี่ 700 กว่าค่ะ ไปเบิ่งได้หยังแหน่เนาะ ตีก็ว่ามันจะสิโทรศัพท์มาหาตีก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งแล้วไปได้ผักหอม หอมบัว ไปได้คะน้ามาให้เมียจ้ะ บ่ได้บอกให้ลาวซื้อเลยค่ะ ลาวซื้อเองลาว คะน้า เฮ็ดหยังกินดีเนาะนี่เนาะ ผักชีจ้ะ ผักชี อันผักซุมนี้ก็สิราคาประมาณ 20 กว่าโครนล่ะจ้ะ สำหรับใบเสร็จเด้ ผักเนาะ บ่บอกเนาะ แต่ผักชีลาวมาให้นำ ตีซื้อมาแต่ร้านแขกหมู่บ้านแล้วเนาะค่ะ แต่เราซื้อมาอีกเนาะ ผักชีก็ซื้อมาเด้ เออ เห็ด ซื้อเห็ดหอมมาให้เมียสองถุง ผู้ใดสั่งแล้วบุจ้ะ <laughs> กะเพรา ก็แม่นว่าสิโทรหาก่อนเนาะ ตี้สิได้บอกว่าเอาหยังแหน่ๆ นะจ๊ะ ขึ้นฉ่ายเนาะ อันนี้ก็สิเอามาปลูกซั่นตั๊วเนาะจ้ะ อันนี้ผักอิหยังเกาะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ต้นหอมสองแพ็ค นี่จ้ะ พุ้นน่ะบักหุ่ง ป๊าด ปกติตีบ่ค่อยซื้อกินเด้อค่ะ บักหุ่งอยู่นี่มันแพงเนาะ เบิ่งลาวซื้อมาให้ พริกไทย ซื้อให้เมียสามหน่วย เบิ่งดูล่ะค่ะ ไปมาค่ะ ตีไปซะหน่วยละ 100 เนาะ สามหน่วยก็ 300 ตอนนี้ก็เป็นเงินไทยประมาณหน่วยละ 300 บาทจ้ะ 200 300 บาทเนาะ จ้ะ อ่ะ ซื้อมาก็กินจ้ะ ซื้อสตรอเบอรี่มาให้ลูกชายเพิ่นจ้ะ อามันดุดโอกุดเนาะ อันนี้ซื้อคนละร้านจ้ะ บักม่วงซื้อมาให้ลูกเพิ่นคือกันจ้ะนี่ โอกุด อามันดุดมักกิน โอกุดบ่กินหรอกจ้ะ อามันดุดมักกินแฮงบักม่วงจ้ะ ยังบ่ได้ถามว่าไปหาหมอมา หมอว่าจั่งใดแน่เนาะ แต่ให้ลาวนั่งกินกาแฟก่อนจะถามจ้ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวซุมนี้ตีก็จะเอาไปเก็บ อันใด อันนี้ก็สิเอาไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ แล้วก็ ก็ไปได้เมล็ดอันนี้นะคะ ถั่วนี่เนาะ สิมาเฮ็ดถั่วงอกจ้ะ ถั่วงอก ถั่วหยังซี้เนาะ เฮ็ดให้คนกินนำ ให้ไก่กินนำ นี่จ้ะ ซื้อมา บางวันไปก็ได้แต่ถั่วเขียวมาจ้ะ เดี๋ยวซุมนี้ตีก็สิเอามาเฮ็ดเลยเนาะ เอามาเพาะ เอามาเสียบปักชำคือเก่าจ้ะ เนาะ เดี๋ยวมันสิเน่าสิเสียจ้ะ โอเคค่ะ ค่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวสิเอา กะเพรามา ตัดเอาใบเอาอันนี้ ก้านเพิ่นไปปักชำเนาะ รอบแรกเฮ็ดไปมันบ่ได้ค่ะ เพราะว่าตีได้กะเพราแบบบ่สดมาเนาะ มันก็เลยบ่ติดจ้ะ เดี๋ยวลองใหม่ เพาะอยู่ดอกจ้ะ เพาะอยู่ แต่ว่าก็เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ มาทดลองจ้ะ อุ๊ย อันนี้เราไปร้านแขก หม่องเราไปหาหมอมาจ้ะ ก็เลยแวะซื้อให้เนาะ ค่ะ กะเพราใบใหญ่ๆ กะเพราบ่หอมเนาะค่ะ บ่คือกะเพราบ้านเฮาเนาะ กะเพราแบบบ้านๆ เนาะจ้ะ มันจะหอมเนาะ ก็ตีก็ถามลาวเนาะว่ามื้อนี้หมอเฮ็ดหยังให้แหน่ซี้ค่ะ ลาวก็บอกว่า หมอไปอัลตราซาวด์เนาะจ้ะ แล้วรอบหน้าก็สินัดไปอีก อาจสิไปเอ็กซเรย์หรือมั้งจ้ะ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็สินัดคุยกันเนาะ หมอก็สินัดไปคุยนะคะ ว่าจะจั่งใดจั่งซี้นะ ที่ถามลาวเมื่อกี้เด้อค่ะ ที่ได้บอกพี่น้องฟังนำเนาะ ก็รอไปอีกจ้ะ ประมาณวันอังคารวันพุธน่ะจ้ะ จะไปอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วก็หมอจึงจะนัดคุยอีกนะคะ ว่ามีหยังผิดปกติเนาะ เราก็รอฟังไปเรื่อยจ้ะ ลุ้นไปเรื่อยตามขั้นตอนนั่นล่ะ นั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ติ๊กก็มาส่งข่าวเนาะ หลังจากที่หมอโทรให้เราไปตรวจนะคะ มื้อนี้เนาะ นัดไปตรวจ กะเราก็ไปตรวจแล้วกลับมากะนะคะ ติ๊กก็เลยมาแจ้งข่าวพี่น้องนำเนาะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งซี้ค่ะ ก็รอไปฟังไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ติดตามข่าวคราวไปนำกันค่ะ ติ๊กกะบ่ฮู้เรื่องดอก ก็รอแต่หมอเพิ่นบอกมาพู้นล่ะจ้ะ ก็จะฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ จิตใจก็บ่ปานใด บ่กังวลปานใดแล้วเนาะค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาบอกพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้ะเนาะ เอาผักพ่อใหญ่ซื้อมาให้ เอามาเฮ็ดจัดแจงไว้จ้ะ เดี๋ยวเอาไว้โดนมันสิบ่นี่เนาะ มันบ่สดนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ติ๊กก็ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย